สวัสดีค่ะ ครูคูณนะคะ เป็นครูประจำชั้นโยชูวานะคะ โยชูวาก็เป็นชั้นป .5 ป .6 นะคะ เป็นชั้นเรียนที่เริ่มให้นักเรียน นำพระคัมภีร์มาอ่านพระคัมภีร์เอง เปิดพระคัมภีร์เองนะคะ นักเรียนจะเรียนในห้องนี้2 ปี บทเรียนจะเป็นพระคัมภีร์เดิม1 ปี แล้วก็พระคัมภีร์ใหม่รวมถึงนักประกาศในยุคแรกอีก1 ปีนะคะ แล้วก็ในแต่ละสัปดาห์เมื่อเราเรียนเนื้อหาแล้วเราก็จะได้ทำใบงานเพื่อที่จะสรุปความเข้าใจหรือว่าถ้านักเรียนมีข้อซักถามมีคำถามอะไรก็ถามตอบกันได้นะคะ แล้วก็หลายๆครั้งที่ก็จะรู้สึก แปลกใจหรือประหลาดใจกับคำถามของนักเรียน แล้วก็จะคิดถึงพระคัมภีร์ที่บอกว่าจงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาจะไม่พลาดจากทางนั้นนะคะ ก็เป็นทำให้เรารู้ว่าหลายๆ ครั้งเด็กเขามีคำถามที่เขาไม่สามารถถามได้ในวิชาคณิต วิชาภาษาอังกฤษ หรือว่าวิชา สังคมที่โรงเรียน ในห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เขาสามารถเอามาถามได้ ในชีวิตเขาทำอันนี้ได้ไหมในชีวิตเขาทำอันนี้ได้ไหม แล้วเราก็จะดูในพระคัมภีร์ไปด้วยกันนะคะ ก็สนับสนุนนะคะ อยากให้ผู้ปกครองเลือกที่จะส่งนักเรียนส่งลูกๆมาเรียนในชั้นเรียนพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะฮะ ผมหมอแมทนะครับนายแพทย์พัฒการยอดยิ่งนะครับเป็นคุณพ่อของ น้องนักคุณกับนาดานะครับตอนนี้เรียนอยู่ระวีชั้นโมเสสและก็ดาเนียลนะครับ ก็วันนี้ก็อยากมาหนุนใจคุณพ่อคุณแม่นะครับด้วยพระวจนะของพระเจ้านะครับในเรื่องของการที่เราจะมีบทบาทยังไงในการที่จะส่งเสริมลูกๆมาเรียนระวีกันนะฮะ พระเจ้าบอกว่า ในพระธรรมสุภาษิตนะครับบทที่22ข้อที่6เนาะบอกว่า จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไปนะครับเมื่อเขาเติบใหญ่เขาจะได้ไม่พลากไปจากทางนั้นเนาะแล้วก็มีพระธรรมมัทธิวใช่ไหมครับบทที่19ข้อที่14เนาะ บอกว่า จงยอมให้เด็กเล็กเข้ามาเฝ้าเราเนาะอย่าห้ามพวกเขาเลยนะครับนะเพราะว่า แผ่นดินของสวรรค์เนี่ยเป็นของเด็กๆเช่นพวกเขานะครับก็ขอหนุนใจคุณพ่อคุณแม่นะครับที่มีลูกๆเนาะตั้งแต่วัยอนุบาลนะครับจนถึงวัย อุดมศึกษาเลยก็ได้นะครับนะส่งลูกๆเนี่ยมาเรียนละวีนะครับนะเพื่อที่เขานั้นจะได้เติบโตในความเชื่อนะครับมีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจจิตวิญญาณแล้วก็ร่างกายนะครับที่จะ ช่วยในการรับใช้นะครับในองค์พระเยซูคริสต์ของเรานะครับแล้วก็เป็นแสงสว่างเป็นพระพรให้กับคนรอบข้างเขาแล้วก็เป็นพยานถึงความรักของพระเยซูคริสต์ พยานของแผ่นดินสวรรค์นะครับในอนาคตนะครับเพื่อเขาที่จะมีชีวิตมีจิตใจมีจิตวิญญาณที่มั่นคงและเข้มแข็ง ในการดำเนินชีวิตในโลกใบนี้ที่ท้าทายมากๆต่อไปครับขอเชิญชวนพ่อแม่ทุกท่านแล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรเสริมกำลังให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆทุกคนนะครับของคริสตจักรที่1สวัสดีครับ